วันนี้สมาพันธ์องค์กรผู้บริโภคและเครือข่ายประชาชนปฏิรูปพลังงานไทย ระบุว่าประกาศฉบับดังกล่าวจะไม่สามารถนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงจากระบบสัมปทานเป็นระบบแบ่งปันผลผลิตได้ เนื่องจากเป็นการออกประกาศภายใต้พรบปิโตรเลียม พศสองพันห้าร้อยสิบสี่ ที่ไม่อาจบังคับให้คู่สัญญาต้องกระทำแต่อย่างใด และอาจนำไปสู่ข้อพิพาทกับคู่สัญญาได้ในอนาคต สมาพันธ์องค์กรผู้บริโภคและเครือข่ายประชาชนปฏิรูปพลังงานไทยยังคงยืนยันในจุดยืนเดิมนะครับขอให้มีการชะลอการเปิดปิโตรเลียม การเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ ยี่สิบเอ็ด และเปลี่ยนแปลงระบบการให้สัมปทานเป็นระบบแบ่งปันผลผลิตทั้งหมด โดยให้เหตุผลว่าระบบสัมปทานจะทำให้เอกชนได้กรรมสิทธิ์ ขณะที่รัฐได้ผลประโยชน์เพียงแค่ค่าภาคหลวง ส่วนประชาชนยังคงต้องซื้อก๊าซธรรมชาติ และน้ำมันจากแหล่งสัมปทานในประเทศด้วยราคาที่เหมือน หรือไม่แตกต่างจากการนำเข้า การให้สัมปทานครั้งนี้จะมีผลผูกพันถึง สามสิบเก้า ปีโดยที่ไม่สามารถปรับเปลี่ยนระบบบริหารจัดการปิโตรเลียมที่ดีกว่านี้ได้เลย เครือข่ายประชาชนปฏิรูปพลังงานไทยเห็นว่าการให้สิทธิสัมปทานปิโตรเลียมของไทยนั้นใช้หลักการให้คะแนนตามดุลพินิจของคณะกรรมการปิโตรเลียม ซึ่งไม่ใช่หลักการประมูลที่แท้จริง ขาดหลักความโปร่งใส ไม่เปิดเผยต่อสาธารณชน ทั้งยังมีข้อสังเกตว่าการเปิดสัมปทานปิโตรเลียมในครั้งที่ผ่านมาเกิดผลกระทบต่อชุมชนในพื้นที่ที่มีการสำรวจทั้งในด้านสุขภาพ ความไม่มั่นคงทางอาหาร วิถีชีวิต และความขัดแย้งในชุมชน ซึ่งยังไม่ได้รับการแก้ไข ก่อนหน้านั้นนายกรัฐมนตรีเคยให้ความเห็นเกี่ยวกับการเปิดสัมปทานปิโตรเลียม รอบที่ ยี่สิบเอ็ด ว่าเป็นอำนาจหน้าที่ของกระทรวงพลังงาน ในการพิจารณาตามพันธกิจที่มีในการดูแลด้านพลังงานของประเทศ ในการหาแหล่งพลังงานทดแทนแหล่งเดิมที่ทยอยหมดลง โดยยอมรับว่าประเทศต้องเตรียมการสำรองพลังงานเพื่อไม่ให้กระทบต่อความมั่นคง เพราะหากประเทศเพื่อนบ้านไม่ส่งพลังงานมาให้ไทย ก็อาจจะเกิดปัญหาเหมือนกับกรณีประเทศใหญ่ที่กำลังประสบอยู่ในเวลานี้ครับ และนี่ก็คือความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับท่าทีของภาคประชาชนที่มีต่อการเปิดสัมปทานปิโตรเลียมครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ที่เกิดขึ้นในเวลานี้ครับ
ขอบคุณสัญญาณ สามจี จาก ดี แท็ก ด้วยค่ะ
พาไปดูเรื่องของการเตือนลูกจ้างนะครับ